เราจะมาหุงข้าวข้าวเพื่อทำข้าวตังดิบ เราจะหุงข้าวประมาณนี้ค่ะ ห้าร้อยกรัม นะคะเดี๋ยวล้างน้ำให้สะอาดนะคะ เราล้างน้ำสะอาดแล้วนะคะน้ำนะคะที่เราใส่เราจะใส่เยอะนิดนึง ปกติเนี่ยเราใส่น้ำไม่เยอะเวลาหุงข้าวทานปกตินะคะเราก็จะเพิ่มน้ำขึ้นมาอีก ส่วนหนึ่งค่ะ นะคะให้เขานิ่มๆแล้วเวลาเราไปทำเนี่ย จะง่ายนะเดี๋ยวมาดูตอนทำกันเลยค่ะไปหุงก่อน เราข้าวเราสุกแล้วอุ่นแล้วนะคะตอนนี้ จะเห็นว่าข้าวที่เราจะเอามาทำข้าวตังจะต้อง ค่อนข้างนิ่ม นะคะแต่ไม่ได้เละมากนะคะถ้าเละมากแล้วก็จะตากนาน บางคนก็จะใช้วิธีการ ตุ๋นทำโจ๊กเลยก็ได้ นะคะแบบนั้นก็จะไวดีค่ะแต่อันนี้เรา เราจะทำแบบ ตากเร็ว นะคะแห้งเร็วแผ่นเล็กแผ่นใหญ่เนี่ยอยู่ที่เราเลยนะคะ เราจะใช้ปั้นก้อนเท่าๆกันแบบนี้ค่ะ นะคะ ในคลิปนี้จะเป็นข้าวตังดิบก่อนนะคะ บีบแน่นๆเลยค่ะ นะคะเวลาเราปั้นเนี้ยบีบแน่นๆเลยนะคะ นะคะพอเราได้แบบนี้แล้วเราจะมาทับค่ะ เราใช้ถาดนี้นะคะ เป็นชั้นแรก วางแบบนี้เลยค่ะ ก็หาของหนักๆนะคะ มาทับให้แบนๆวันนี้เราจะใช้เขียงนี้เลยค่ะ จะได้แบนๆแบบนี้เลยนะคะ เราจะใส่ถาด ใช้ไล่แบบนี้เลยค่ะ เราทำได้แบบนี้แล้วเราก็จะไปตากแดดเลยนะคะ วันนี้แดดดีค่ะ นะคะ ดูซิว่าเราจะใช้เวลา กี่วัน เราใส่คอนโดตากแบบนี้เลยค่ะ นะคะ ยิ่งลมแรงแบบนี้นะคะฝุ่นจะได้ไม่เข้านะคะ หลังจากที่เราตากหนึ่งแดดแล้วนะคะตอนนี้เราก็พร้อมที่จะต้องกลับเขา และวิธีการกลับจะตากเนี่ย เราตากแดดมาหนึ่งวันนะคะ เราจะต้องแกะทันทีไม่ได้ เขาจะแข็ง นะคะขอบนี่จะแตกหมดเลย ฉะนั้นแล้ว ต้องพักไว้หนึ่งคืนก่อนที่จะมาตากวันรุ่งขึ้นแล้วจึงมาแซะออก นะคะเขาจึงจะไม่แตกเพราะว่ามันจะเซ็ตตัว แต่ถ้า ตากเสร็จปุ๊บตอนเย็นแกะเลยเนี่ยแตกหมดนะคะ ใช้ไม่ได้ไม่สวย ฉะนั้นแล้วเนี่ยพอเช้าขึ้นมาเราจะตากมาอีกแดดหนึ่ง มาแซะเลยค่ะ ถ้าใช้ถุงพลาสติกเนี่ยจะลอกง่าย นะคะ แต่อันนี้เราไม่ใช้เราใช้ถาด นะคะ ฉะนั้นเราก็ต้องมาค่อยๆแซะออก เพราะเขาเซ็ตตัวนะคะ เขา พักไว้หนึ่งคืนเนี่ย ความชื้นมันจะเกิดขึ้นนิดหน่อยนะคะ มันจะไม่แตกค่ะ กับนางเล็ดนั่นแหละ นางเล็ดเวลาเขาตากแดดที่สองเนี่ย นะคะ เขาก็จะ มากลับตอนเช้าเหมือนกัน แล้วก็กลับอีกด้านหนึ่งตากก็ใช้ได้ ตากให้แห้งนะคะ แล้วถึงทอด ไม่งั้นก็จะไม่ฟู เวลาแกะต้องใจเย็นๆนะเพื่อนนะ เรียบร้อยค่ะ พลิกขึ้นมา เอาไปตากต่อ อีกหนึ่งแดดค่ะ อีกหนึ่งแดดนะคะ แดดร้อนๆนะคะ เราไปตากต่อกันค่ะ เดี๋ยวไปตากอีกแดดหนึ่งก่อนนะคะ ข้าวตังดิบแดดที่สองของเราแห้งแล้ว พร้อมเก็บพร้อมใช้งาน ได้เลยนะคะ จะเห็นว่า วิธีการของการทำข้าวตังดิบแบบนี้ไม่ยาก มันเป็นรูปแบบหนึ่งที่ เราใช้ข้าวที่ หุงนิ่มๆ หรือชาวบ้านบอกว่าหุงแฉะๆหน่อย เอามารีดแบบนี้ได้เลย นะคะ หรือบางท่านเนี่ย มีข้าวเย็นเหลือเยอะๆ เราก็ใช้วิธีการที่เอาข้าวมาต้มใหม่ มันก็จะไม่ ไม่เนียนแบบนี้นะคะ เราต้องใช้วิธีการอีกอย่างนึงก็คือนำเอาแป้งมันนะคะ ไปผสมด้วย แล้วก็มาทำได้เลยนะคะ อันนี้เราหุงข้าวที่นิ่มๆ แล้วเอามาทำนะคะ พร้อมแล้วค่ะ พร้อมที่จะไป ทำเป็นข้าวตังหน้าตั้ง ข้าวตังหมูหยอง สารพัดข้าวตังนะคะ ทำได้ทุกอย่างเลยนะคะ เพื่อนๆ ลองนะคะ ลองทำ ข้าวตังดิบ ไว้พร้อมที่จะประกอบอาหารต่อไป หรือทำเป็นอาชีพได้เลยนะคะ เราสามารถแปลได้หลายอย่าง นะคะ อันนี้ เดี๋ยวเราเตรียมหน้าเราก็จะไปทำในคลิปต่อไป เป็นข้าวตัง ไข่ สำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนชอบกดไลค์กำลังใจด้วยนะคะ กดแชร์พร้อมกดติดตามเพื่อที่จะพบกับการแปรรูปหรือการทำขนมต่างๆของเราอีกค่ะ สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ